เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา พระมหาสมชาย วิริยวโร รองเจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส เจ้าอาวาสวัดทุ่งคา พร้อมด้วยพระครูขันติธรรมวิมล เจ้าคณะอำเภอยี่งอ บาเจาะ เจ้าอาวาสวัดโคกเคียน และพระสมุสุชยา มุนิเสฏโฐ เจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ หัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาส ได้ออกเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ทั้งยังได้มอบข้าวสารอาหารแห้ง และปัจจัยสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าอาวาสวัดต่างๆ ในเขตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ได้แก่ วัดท่ามะปราง วัดอรัญญิการาม และวัดเกษตรธิการาม ส่วนอำเภอสุไหงโกลก ได้แก่ที่พักสงฆ์บ้านทรายทอง และอำเภอเมือง ได้แก่วัดพิกุลทอง สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ นอกจากจะได้เยี่ยมเยียนและให้กำลังใจแล้ว ยังได้มีการพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสแต่ละวัด ถึงปัญหาและผลกระทบที่ได้รับจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ เพื่อช่วยกันหาแนวทางในการแก้ปัญหา นอกจากนี้ยังได้พูดคุยถึงการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของแต่ละวัดอีกด้วยค่ะ